สวัสดีครับทุกคนผมนิก NKinJapan ครับวันนี้เดี๋ยวเราไปจับฉลาก ICHIBANKUJI กันดีกว่านะครับไม่ได้ไปจับฉลาก ICHIBANKUJI มานานแล้วนะครับทุกคนอยากจะดูผมจับแล้วใช่ไหมครับครั้งนี้นะครับได้ฤกษ์ครับเพราะว่ามีฉลากอันใหม่ของ One Piece นะครับแล้วบอกเลยว่าฉลากครั้งนี้นะครับเป็นฉลากที่สวยมากๆนะครับเพราะว่าเป็น figure ของ Masterlise ซึ่งเป็นการรวมตัวกันของ 4 จักรพรรดิอันล่าสุดเลยนะครับบอกเลยว่า figure สวยแล้วก็เท่มากๆเลยครับฉลากครั้งนี้นะครับ1ล็อตจะมีมากถึง 90 ใบเลยครับราคาใบละ 790 เยนครับซึ่งมีรางวัลใหญ่มากถึง 10 รางวัลแล้วก็เป็น figure สัก 9 นะครับรางวัลใหญ่จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลกันดีกว่าครับรางวัล A นะครับเป็น figure ของช้างครับ1ล็อตจะมีทั้งหมด 3 รางวัลครับแล้วก็เป็นรางวัลที่ผมอยากจะได้มากที่สุดในครั้งนี้เลยครับรางวัล B ครับเป็น figure ของคุโรฮิเกะหรือว่าทิจินะครับใน1ล็อตก็จะมี 2 รางวัลครับรางวัล C เป็น figure ของลูฟี่ร่างนิกะใน1ล็อตก็จะมีทั้งหมด 2 รางวัลเหมือนกันครับส่วนรางวัล D นะครับเป็น figure ของบักกี้นะครับ1ล็อตก็จะมีทั้งหมด 2 รางวัลแล้วก็เป็น figure ที่ผมอยากได้อีกตัวหนึ่งเลยครับรางวัล E นะครับเป็นถุงผ้านะครับมีแค่ 1 รางวัลเท่านั้นเองครับ นี่ก็จะเป็นรางวัลใหญ่ทั้งหมด 10 รางวัลนะครับต่อมาครับรางวัล F เป็นรางวัลผ้าเช็ดตัวครับก็จะมีมากถึง 20 รางวัลเลยครับต่อมานะครับรางวัล G ครับเป็นรางวัลพวงกุญแจหรือว่าที่ห้อยกระเป๋านะครับก็จะสามารถเลือกลายได้นะครับซึ่งมีมากถึง 20 รางวัลเลยครับ ต่อมานะครับรางวัล H ครับเป็นเซตแฟ้มนะครับสติกเกอร์แล้วก็ซองใส่ตั๋วนะครับก็จะสามารถเลือกลายได้เหมือนกันครับซึ่งรางวัลนี้ก็มีมากถึง 20 รางวัลเลยครับสวยๆหลายลายเลยนะครับเนี่ยแล้วก็รางวัลสุดท้ายครับเป็นรางวัล I ครับก็จะเป็น strap ยางอเนกประสงค์นะครับมีทั้งที่รองแก้วที่พันสายไฟนะครับก็จะมีมากถึง 20 รางวัลเหมือนกันครับรวมทั้งหมด 90 รางวัลนะครับแล้วก็รางวัลสุดท้ายรางวัล last one ครับก็จะเป็นลูฟี่ร่างนิกะซึ่งก็จะเป็นท่าโพสอีกท่าหนึ่งนะครับคนที่จับฉลากใบสุดท้ายก็จะได้รางวัลนี้ไปครับแล้วนี่ก็จะเป็นข้อมูลฉลากในครั้งนี้ครับทุกคนอยากได้รางวัลไหนบ้างลองพิมพ์คอมเมนต์บอกผมหน่อยได้ไหมครับส่วนตัวผมแล้วนะครับวันนี้นะครับผมอยากจะได้รางวัล A figure ของ Shanks แล้วก็รางวัล D figure ของบากินะครับก็คิดว่าจะจับฉลากจนกว่าจะได้รางวัลใดรางวัลหนึ่งนะครับถ้าทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวเรารีบไปจับฉลากกันดีกว่าครับ ตอนนี้ที่ช่องของผมมีระบบ Super Thanks แล้วก็ระบบสมาชิกแล้วนะครับสำหรับใครที่อยากจะให้กำลังใจหรือว่าสนับสนุนช่องของผมนะครับก็สามารถเข้าไปดูข้อมูลได้ที่รายละเอียดใต้คลิปเลยครับ
あ、はい。じゃあ10回ずつで。はい。
枚数確認しますね。
1、2、3、4。
5、6、7、8、9、
10枚ですね。おめくりください。はい、F ショート。はい、ショート。
開いてるん
はい、ショート。F ショート。
ここが
はい、ありがとうございます。はい、F ショート。はい、ショート。
10引きます。
あ、すみません。残りは10回以上ですか？
10 回以上あります。
じゃあ、もう大丈夫です。
はい、B ショート。
10引きます。引かないです。
じゃあ、こちらの3色ですね。おめでとうございます。
ありがとうございます。
はい、こちらの3つで大丈夫ですか？
はい。これ。
はい、こちらお一つですね。
はい。じゃあ、これも。
はい、じゃあこちらですね。
はい。
はい、4つですね。
はい。
ありがとうございます。
ありがとうございます。กลับมาแล้วครับทุกคนเป็นยังไงกันบ้างครับกับการจับฉลากทั้งหมด 10 ครั้งของผมในวันนี้ครับต้องบอกว่าค่อนข้างพอใจนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยต้องไปต่อแถวครับแล้วตอนที่มันถึงตาผมเนี่ยมันเหลือฉลากอยู่ 24 ใบนะครับแล้วก็มี figure แค่ A กับ B อย่างละตัวเท่านั้นเองครับต้องบอกว่า ลุ้นมากๆเลยนะครับเพราะว่ามันให้จับแค่คนละ 10 ครั้งครับแล้วผมก็ได้รางวัล A มาจนได้นะครับนั่นคือ figure ของช้างเป็น figure ตัวที่ผมอยากจะได้มากที่สุดเลยครับต้องขอบคุณนะครับที่เขายังเหลือไว้ให้นะครับเอาจริงแอบเสียดายบากี้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าหลังจากนี้ไปเจอร้านที่มันเหลือดีๆก็เดี๋ยวอาจจะไปจับเพิ่มนะครับวันนี้เอาแค่ 10 ครั้งแล้วก็เอาแค่ figure ของช้างไปก่อนแล้วกันครับวันนี้ได้ figure มา 1 ตัวแล้วก็ของรางวัลเล็กๆมาอีกเยอะเลยนะครับถ้าทุกคนอยากรู้แล้วว่าของรางวัลจะมีความสวยงามขนาดไหนแล้ว figure จะตัวใหญ่แล้วก็เท่หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาแกะกล่องแล้วไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ เรามาเริ่มกันที่รางวัล I กันดีกว่านะครับเป็นสแตปยางสารพัดประโยชน์นะครับผมได้มาทั้งหมด4รางวัลครับแต่มันซ้ำมาลายหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นก็จะได้มาแค่3ลายเท่านั้นเองครับ อันแรกนะครับจะเป็นน่าจะเป็นที่พันสายไฟนะครับลายคุโรฮิเกะหรือว่าทิจิครับก็น่าจะเอาสายไฟหรือว่าสายหูฟังนะครับพันตามแขนตรงนี้ครับ น่ารักดีนะครับอันนี้อันแรกครับ อันที่2นะครับน่าจะเป็นที่รองแก้วนะครับเป็นตราสัญลักษณ์ของแก๊งของบักกี้นะครับ แล้วก็ลายที่3ครับน่าจะเป็นที่รองแก้วเหมือนกันครับอันนี้ก็จะเป็นตราสัญลักษณ์นะครับของคุโรฮิเกะหรือว่าทิจินั่นเองครับ ต่อมานะครับรางวัล H ครับผมได้มา 1 รางวัลนะครับเป็นเซตแฟ้มนะครับสติกเกอร์แล้วก็ซองใส่ตั๋วนะครับผมได้มา 1 รางวัลก็เลยเลือกของ Big Mom มาครับมีทั้ง Big Mom ที่ตอนเป็นสี่จักรพรรดินะครับแล้วก็ตอนที่ยังเป็นสาวๆอยู่เลยครับสวยดีนะครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนของแฟ้มครับ ส่วนด้านหลังนะครับก็จะมีอันนี้ครับเป็นซองใส่ตั๋วนะครับ ตลกมากๆเลยนะครับ Big Mom รูปนี้ครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็นสติกเกอร์ครับ นี่ครับน่ากลัวนะครับแต่ผมชอบ character ตัวนี้มากๆเลยครับอันนี้ก็จะเป็นรางวัล H ครับ ต่อมานะครับรางวัล G ครับรางวัลพวงกุญแจผมได้มาอันเดียวครับผมก็เลือกลายของช้างมานะครับเพราะว่าฉลากถูกจับไปเยอะนะครับตัวเลือกก็เลยมีไม่เยอะครับผมก็เลยได้ลายนี้มาครับ ต่อมานะครับเป็นเซตผ้าเช็ดตัวครับรางวัล F ผมได้มาทั้งหมด3รางวัลและผมก็เลือกมาทั้งหมด3ลายเลยนะครับก็จะเป็นผ้าเช็ดตัวแบบยาวครับ อันแรกนะครับจะเป็นลายของคุโรฮิเกะครับอันนี้ก็จะเป็นด้านหน้าครับส่วนด้านบนก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ ต่อมาลายที่2ครับเป็นลายของช้างครับอันนี้จะเป็นด้านล่างครับยาวขึ้นมาจนถึงด้านบนแบบนี้ครับ เท่มากๆเลยนะครับมีเหมือนกับว่าเป็นบทพูดนะครับของ ช้างด้วยนะครับ อันนี้เป็นบทพูดที่ดีมากนะครับที่ภาษาไทยน่าจะแปลว่าคุณกลัวยุคใหม่ขนาดนั้นเลยหรือนี่ครับเท่มากๆเลยครับ ต่อมานะครับลายที่3ที่ผมเลือกมาเป็นของบักกี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นลายด้านหลังแล้วก็ลายด้านหน้าครับอันนี้ก็จะมีบทพูดของบักกี้เหมือนกันครับ สวยนะครับครั้งนี้เขาทำได้ดีทั้ง3แบบเลยครับ ต่อมาครับทุกคนเรามาดูรางวัลไฮไลท์วันนี้ดีกว่านะครับเป็นรางวัล A ครับ figure ของ Shanks นะครับเป็น Masterlise ด้วยนะครับผมได้มา1กล่องครับกล่องข้างๆก็จะเป็นแบบนี้นะครับด้านข้างตรงนี้มีครบทั้ง4คนเลยนะครับ อันนี้จะเป็นด้านหลังครับแล้วก็ด้านข้างก็จะเป็น figure ของช้างแบบเต็มตัวแบบนี้เลยครับเท่มากๆเลยนะครับดูแค่กล่องก็เท่แล้วครับเดี๋ยวเราไปแกะดูข้างในกันดีกว่าครับ แกะเสร็จออกมาแล้วนะครับทุกคนข้างในก็จะมีทั้งหมด3ชิ้นส่วนแบบนี้ครับส่วนที่เป็นฐานใสครับส่วนที่เป็น figure นะครับแบบเต็มตัวแบบนี้ครับแล้วก็ส่วนของปลายดาบที่จะต้องต่อครับเดี๋ยวผมขอไปต่อแล้วเดี๋ยวเรามาดู figure ใกล้ๆกันดีกว่าครับ ต่อมาเสร็จแล้วครับทุกคนไม่ต้องพูดเยอะเลยครับไม่ต้องบรรยายเยอะเลยครับเห็นตรงหน้าก็รู้แล้วว่าเท่แบบสุดๆไปเลยครับบอกเลยว่านี่เป็น figure ของช้างที่สวยที่สุดตั้งแต่เคยเห็นมาเลยครับมัน impact มากๆเลยครับสำหรับท่า pose สีหน้าแล้วก็ความเข้มของสีที่เขาลงมาครับ figure ตัวนี้นะครับไม่มีฐานตั้งไม่ได้นะครับจำเป็นจะต้องมีฐานครับแค่ดูไกลๆแบบนี้ก็เท่แล้วใช่ไหมครับลองมาดูหน้า close up ใกล้ๆกันดีกว่าครับ นี่ครับทุกคนเป็นยังไงกันบ้างครับกับรายละเอียดสีหน้าของฟิกเกอร์ Shanks Masterlise ตัวนี้ครับต้องบอกว่าเขาทำสีหน้าออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับส่วนที่เป็นแววตานะครับส่วนที่เป็นรอยแผลเป็นตรงลูกตานะครับแล้วก็ส่วนที่เป็นปากยิ้มแบบเท่ๆนะครับกับหนวดนะครับผมแบบเซอร์ๆแบบนี้ครับบอกเลยว่าสวยแล้วก็เท่มากๆนะครับ ดูผมเนี่ยครับก็เป็นสีแดงนะครับแล้วก็มีไล่สีตรงกลางก็จะเป็นออกสีเข้มนะครับ เท่มากๆเลยครับ โหมีใครเห็นแล้วไม่ชอบไม่มีนะครับเนี่ยลองหมุนดูด้านหลังส่วนที่เป็นผมนะครับก็จะเรียงตัวเป็นเส้นแบบนี้เลยครับรายละเอียดก็คือดีมากๆนะครับ นี่ครับเท่สุดๆไปเลยครับ แล้วก็ส่วนปกเสื้อที่มีความตั้งขึ้นตั้งลงทั้งสองข้างแบบนี้ดูเป็นธรรมชาตินะครับแล้วดูกล้ามสิครับ ผมอีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบนะครับก็คือการลงสีของเขาครั้งนี้ครับมันดูแบบว่าทำให้ฟิกเกอร์ดูมีมิติมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของเสื้อนะครับ เสื้อเชิ้ตสีขาวครับแล้วก็ถือดาบนะครับดาบอันนี้จะต้องต่อส่วนปลายของดาบนะครับยาวออกมาด้านข้างแบบนี้เลยครับ แล้วก็ส่วนที่เป็นกางเกงนะครับก็จะเป็นกางเกงสีออกแดงๆนะครับ แล้วก็มีลายตามแบบฉบับของช้างเขาเลยครับอันนี้ก็จะมีขนหน้าแข้งนิดหน่อยนะครับตรงข้างๆเนี่ยก็จะมีปลอกดาบซ่อนไว้อยู่ด้านหลังนะครับ ส่วนรองเท้าก็จะเป็นรองเท้าแตะสีออกน้ำตาลนะครับ อีกอย่างนึงที่ผมชอบก็คือฐานตั้งนะครับมันไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นครับแล้วก็เป็นสีใสนะครับทำให้ฟิกเกอร์ดูสวยขึ้นครับ แล้วก็จะมีส่วนด้านหลังที่เป็น cape นะครับส่วนผ้าคลุมข้างหลังครับก็จะ กางออกยาวๆแบบนี้เลยครับ นี่ครับค่อนข้างกินพื้นที่นะครับแต่ว่าสวยดีครับเพราะยังไงมันก็ต้องมารองรับกับความยาวของดาบนะครับ นี่ครับทุกคนเป็นยังไงกันบ้างครับกับฟิกเกอร์ของช้างตัวนี้ครับดูยังไงก็สวยก็เท่นะครับบอกเลยว่าพลาดไม่ได้เลยครับสำหรับฟิกเกอร์ตัวนี้ของช้างครับ เดี๋ยวผมหมุนให้ดูรอบนึงแล้วกันนะครับว่าโดยรวมแล้วฟิกเกอร์มีความเท่ขนาดไหนครับ นี่ครับ ถ้าใครเป็นสาวกของช้างนะครับบอกเลยว่าฟิกเกอร์ตัวนี้ห้ามพลาดเลยครับเอาจริงๆนะครับสวยทั้ง4ตัวเลยครับแต่ผมชอบของช้างมากที่สุดนะครับรองลงมาก็น่าจะเป็นฟิกเกอร์ของบากีนะครับเพราะว่าไม่ค่อยเห็นเขาทำออกมาเป็นฟิกเกอร์ครับส่วนฟิกเกอร์ของทิจิแล้วก็ลูฟี่ร่างนิกะก่อนหน้านี้เคยมีมันแล้วนะครับก็รู้สึกเฉยๆครับแต่ถ้าเกิดว่าอยากจะได้แบบว่าตั้งตัวใหญ่ๆ Masterlise ครบ4ตัวนะครับผมก็คิดว่าเป็นฉลากที่คุ้มค่าน่าจับมากๆเลยครับแล้วนี่ก็คือรางวัล A ฟิกเกอร์ของช้างครับ ความสูงของฟิกเกอร์นะครับวัดจากฐานนะครับขึ้นมาถึงด้านบนจะอยู่ที่ราวๆประมาณ22เซนติเมตรครับ และนี่ก็คือรางวัลทั้งหมดที่ผมได้มาจากการจับฉลากทั้งหมด 10 ครั้งในวันนี้ครับ ทุกคนมีความเห็นอย่างไรบ้าง ลองพิมพ์คอมเมนต์บอกผมด้านล่างหน่อยได้ไหมครับ ส่วนตัวผมแล้วเนี่ยต้องบอกว่าชอบแล้วก็พอใจมากๆเลยนะครับ บอกได้คำเดียวเลยครับ ถ้าเกิดฟิกเกอร์ตัวนี้เข้าไทยไปจับกันนะครับ ถ้าเกิดไม่จับเนี่ยต้องเสียใจแน่นอนเลยครับ เพราะว่าฟิกเกอร์รอบนี้สวยแล้วก็เท่มากๆเลยครับ ถ้าใครชอบดูคลิปแบบนี้นะครับ ดูผมจับฉลาก ICHIBANKUJI นะครับ รีวิวฟิกเกอร์จากอนิเมะเรื่องต่างๆ หรือว่าไปสุ่มการ์ดวันพีซเนี่ย ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ช่องของผมด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปแบบนี้ต่อไปครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย